สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูหมึกผัดไข่เค็ม ที่บอกได้เลยว่าผัดกันอย่างเข้มข้นปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่สดกรอบ สูตรเจรับรองว่าอร่อยเหมือนร้านอาหารซีฟู้ดแน่นอนค่ะ ใครทำเนี่ยก็ไม่มีผิดหวัง เพราะงั้นไปค่ะ ไปทำตามเจกันเลย มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันค่ะนำหอมใหญ่มาหั่นแบ่งเป็น2ส่วน จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆไปจนหมดหัวเลย เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำพริกแห้งมาหั่นแฉลบให้เป็นชิ้นขนาดเท่ากันค่ะ สามารถหั่นตามแบบเจ๊กันได้เลยนะทุกคน ต่อไปก็นำต้นหอมมาหั่นให้เป็นท่อนขนาดเท่าๆกันค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ นำกระเทียมมาทุบให้แหลกค่ะ โดยเจ๊จะเลือกใช้กระเทียมจีน เม็ดใหญ่ทุบง่าย เมื่อทุบจนแหลกทุกเม็ดแล้วก็นำกระเทียมมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปก็นำหมึกมาหั่นผ่าท้อง นำในส่วนของหัวแล้วก็หนวดออกก่อนค่ะ จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกันนะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลย ต่อไปก็ตั้งกระทะเทน้ำมัน แล้วเปิดไฟกลางค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อน ก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดค่ะ ผัดให้กระเทียมส่งกลิ่นหอมและเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ก็ใส่หมึกที่เราได้หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำลงไปค่ะ แล้วผัดให้หมึกเนี่ยสุกพอประมาณ ก็ใส่หอมใหญ่ลงไป แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกเผา จากนั้นก็ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ เอาให้พริกเผาเนี่ยกระจายกระจายตัวเลยนะ ใส่ไข่เค็มลงไป เจจะหั่นไข่เค็มให้เป็นชิ้นเต่าเล็กๆค่ะ แล้วผัดให้วัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลย เมื่อส่วนผสมเข้ากัน ก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแห้งหั่น แล้วผัดให้วัตถุดิบเข้ากันอีกครั้งค่ะ จนเมื่อน้ำเริ่มงวด ก็ตักเสิร์ฟใส่ภาชนะกันได้เลย เมนูนี้เนี่ยเด็กๆที่บ้านก็สามารถทานกันได้นะคะ เพียงแค่ไม่ใส่พริกแห้ง หรือจะเปลี่ยนเป็นพริกหวานก็ได้ค่ะ ยังไงก็ลองทำตามเจ๊กันได้เลยนะ ส่วนเจ๊ขอตัวไปทานก่อนค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ